จะยกให้น้องอ้อย บันทึกไว้ เป็นพยาน ว่าใจบอกอ้อยเขียน เอาอันนี้ล่ะ
อืม อืม มีพยานแค่สองคนเหรอ หืม ยาย ไม่มีพยานน้อยจัง
ยังหนึ่งกับ วัสุนี้
ฮะ
กับอีกนิวัฒ
เหรอ
นั่นเขาจดไว้แล้ว
อ๋อให้เขาจดไว้แล้ว
มีปักช่อง
อ๋ออยู่ที่ปากช่องก็ให้ป้าสุนีจดไว้ให้เหรอ
เนี่ย จดไว้ให้
แล้วก็อ้อยก็เป็นพยาน
อ้อยเป็นสามคน
แล้วยายจะต้องให้ลูกยายมาเป็นพยานอีกไหม
ไม่เอาให้เขาพอแล้วอย่าให้พวกคนแล้ว
ไม่แล้วต้องให้เขามารับรู้ไหมให้เขาเป็นพยานไหม
มันเอามาไม่ไหวแล้วมันหลายคน พอแล้ว
ถึงเวลาค่อยเอาหนังสือเล่มนี้ให้เขาดู อืม
เวลายายตายก็เอาหนังสือเล่มนี้เขาดู
อืม อ่ะโอเค
เอาลองดูไม่เป็นไร
จบเรื่องเนาะ อ๋อปิดแล้วเด้อ ปิดอัดเทปแล้วเด้อ